โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะอ่ะก็วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาหนึ่งหนึ่งกับนะครับนะคนทำ TikTok คนหนึ่งนะครับนะชื่อว่าคุณชาเขียวใช่ไหมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับผมคุณชาเขียวอ่าชื่อชาเขียวใช่ไหมครับผม
ใช่ครับชื่อชาเขียวครับ
ครับอายุเท่าไหร่ครับผม
อายุสิบแปดครับผม
อ๋อโอเคครับเอออายุเท่าผมเลยนะครับนะอ่ะก็คือเดี๋ยววันนี้นะครับนะก็คือคุณชาเขียวอ่ะเขาทักผมมานานแล้วนะครับนะเออว่าแบบมาให้ทำคลิปหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งเอ่อเดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้ไว้ด้วยเลยแล้วกันเนาะนะครับนะก็คือว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่น Blox Fruits แล้วนะครับนะใครที่เอ่อทักมาขอไปว่า พี วี พี หนึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้รับแล้วนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะจะเรียกว่าไงอ่ะผมเนี่ยเออเดี๋ยวบอกในคลิปนี้เลยคือผมมาแทบจะแบบวางมือไปแล้วนะครับผมไม่ได้ พี วี พี เลยนะครับแล้วไม่ได้เล่นแบบนานมากก็นะครับตั้งเอ่อหลังจากที่เปิดเทอมมาผมไม่ค่อยได้ไปเล่น Blox Fruits เลยนะครับนะไม่ได้มาแตะเลยดีกว่านะครับไปส่วนใหญ่จะไปเรียนนะครับใช้ชีวิตนะครับผมนะงานค่อนข้างเยอะนะผมเลยไม่ค่อยว่างนะครับก็แทบจะวางมือไปแล้วนะครับนะเรื่องการ พี วี พี ผมก็ drop drop ไปเยอะนะครับผมนะก็อาจจะไม่ค่อยได้คล่องเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับผมนะก็น้องชาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คุณชาเขียวขอขออภัยขอโทษครับก็คุณชาเขียวเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่เออผมได้รับมาครับเฉพาะพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับนะอันนี้คือคุณชาเขียวนี่เป็น
ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไอ้คนพิเศษเลยนะทำไปเล่นไป <laughs> เออ
โอ้โหผมนี่ติดตามมาตั้งแต่ตอนอัปเดตสิบสี่เลยนะ
โอเค เออ ใช่อ๋อเรียกเอาเรียกสี่เลยขอขอบคุณครับ
ใช่
คือปกติผมผมจะไอ้ไม่ไม่รับแล้วไงนะครับ <laughs> แบบใครทักมาขอนะแต่ว่าไอ้คุณชาเขียวเขาพิเศษแล้วนะครับแล้วก็เลยรับมานะครับผมนะ
ธรรมดานะครับน้องๆพอดีว่าคนมันดังนะครับไม่ต้องคิดไม่ไม่ต้องตกใจ
อ๋อธรรม มาทำ อ๋อธรรมดาธรรมดา โอเคโอเคโอเคอ่ะอันนี้คุณชาเขียวเล่นอะไรครับผมเล่นเอ่อผล love เนาะใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อปกติเราเราทำ TikTok แล้วก็เล่นผล love เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อส่วนผมเออเล่นเล่นเหมือนเดิมเลย <laughs> เล่นดาบนะเล่นเล่นของแบบถนัดนะครับผมนะอ่าประมาณนี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวเป็นไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมแล้วก็คุณชาเขียวด้วยคุณชาเขียว TikTok นี่คนติดตามเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ก็สองพันห้าแล้วนะครับผมขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับตั้งแต่กระแสไปหนึ่งหนึ่งกับเจมี่นะครับแล้วก็เดินตบยับ
อ๋อ ก็เดี๋ยวไปติดตามคุณชาเขียวได้นะครับผมนะอ่าแล้วก็ติดตามให้ผมด้วยได้นะครับนะอ่าโอเคเดี๋ยวอันนี้ตาแรกเนาะมาเออเออคุณชาเขียวรู้นะ
อะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนพี่ก็คือวันนี้ผมผมไปไป warm มาเออช่วงประมาณสี่ไอ้สามสี่ทุ่มผมไป warm กับเออลูก clan น้องนิโนะมานะครับนะเพราะว่าแบบเพื่อมาสู้แบบเออคุณชาเขียวเลยเพราะเพราะผมไม่ได้เล่นแบบสองอาทิตย์เลยอ่ะเออไม่ได้สองสามอาทิตย์เลยก็คือเข้ามาเล่นก็แบบเข้ามาพี่พี่น้องเล่นๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้จริงจังอะไรมากคือแบบไม่ได้เล่นนานจริง
ตอนนี้คือซ้อมจริงจังมาสู้กับผมเลย
ใช่คือแบบโอ้โหนั่งสู้แบบลูกแคนแบบเอ่อชั่วโมงกว่าได้วันนี้
โอ้โหเตรียมตัวมาดีคนนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
อ๋อไม่ครับ เออวันนี้แบบกลับมาลองเล่นไงเพราะแบบไม่ได้เล่นเดี๋ยวมันตกใจไงมันกดอะไรโลกไปหมดนะอ่าอ่ะก็
ผมก็โลกนะเออหนึ่งหนึ่งกับ
อ๋อ
ไอดอลอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเคผมสู้ๆผมนะเต็มที่ครับผมเต็มที่ครับ
ครับผมมา
อ่ะ อ่ะเริ่มเลยนะ
ไปเลยโก
โก้ อุ้ย โลกไงไม่รู้อ่ะ อุ้ย อุ้ยโอ้โหโดนโดนคอมโบ โลกไงวะเนี่ย
เกิดกดเอฟลากทีมพูดแรกอะ
เออใช่ใช่มันแหลกด้วย
จะเล่นมือฟ้าไปสิครับชิโร่รังแกก็เล่นมือถือเกิน
อ๋อเล่นเล่นในมือถือแล้วใช่ไหมใน TikTok เราเราเล่นในมือถือ
ใช่ครับ ใช่ไม่ใช่แค่ใน TikTok ชีวิตจริงก็เล่นมือถือ
อ้าวเราโดนตัด
เย่ปาดแมนเกิน
อ้าวโดนปาดได้ไงนะมันไม่คิดว่าจะโดนนะน่ะ อุ้ยโอ้โหโดนคอมโบอ่ะโอ้โห อุ้ยโอ้โหดีนะอุ้ยตายไหมเนี่ยโอ้โหเกือบตาย โอ้โหเกือบแห้ง
ถ้าไม่เปิดหลบวิ่งตายไปแล้ว
โอ้โหเกือบแห้งน่ะ อุ้ยโดนตายวะน่ะ อุ้ยโอ้โหตายตายเลยว่ะเฮียโคตรตึง โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
อ่าอ่าก็กดติดตามได้นะครับ Chakeow ตบเด็ก พี เอฟ นะครับน้อง
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวรอบนี้พี่เอ่อผมจะตั้งใจเล่นแล้วนะ
ๆโอเคครับผม
อ่ะโอเคมา โก้
ไปเลยโก โอ้โหโคตรแรกเลย
โดนได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห แรกแบบวิ่งไม่ออกเลย โอ้ยแปลก หยอกเลย
เห็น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  <laughs>
รู้ดีโต เฮ้ยเย้ อุ้ย มาแล้วยัง
อุ้ย
รอดยังรอดอยู่
อุ้ยโดนโดนเฉยเลยช็อตเมื่อกี้ หรือว่าว้าไปหม่งโหตรงเป๊ะเลยเวอร์มากเลยเมื่อกี้
จริงจริงโคตรเวอร์ โอ้ยรอบนี้ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะ
อุ้ยเอาพี่โดนเฉยเลยอุ้ยผมโดนเฉยเลยอุ้ยหลบได้อยู่
อ่า เรียบร้อย
อู้โอเค โอ้ย
เจ็บใจ
ลุ้นใจหายวาบเลย แบบเออจะแบบโดนไอ้ combo ได้ไหมว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมเมื่อกี้นึกว่าจะคอนไงตายเลย
อ๋อโอเค
สามรอบท้ายแล้วครับน้องๆก็ดูไว้เป็นตัวอย่าง
โอเคอ่ะ ปึ๊บ
ไปโก อือหือ
เอ้านึกว่ามี skill Z เมื่อกี้ไม่ skill Z คอนก็ไม่ทันอีกเออคิดคิดไม่ออกไงเออว่าเออแบบเอา Z ล็อกหรือไอ้นี่ดี
ทำอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
โดนมง
โอ้โห
แรงโคตร ทำไมอ่ะ
อุ้ยโอ้โหโดนเฉย
เฮ้ย เอื้อ
โอ้โห เออเออตาแรกผมผมผมโลกจริง <laughs> ลอก
ใช่ครับผมผมก็ลงนะแต่ผมโดนไง
เออ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้อีกรอบนึงแล้วกันนะให้อีกรอบนึง
โอเคครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนดาบแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะเป็น
รอรู้แล้วเอาวินเนอร์นะครับ
เอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
เก่งไงวันนี้ไม่กี่ดาวเราที่จะเล่นกันนะ
<laughs> อ๋อ เนี่ยเดี๋ยวผมเป็นฟลอเรนติโนวาลาติโล
เย้ มันจะโดน Shiro Kung ลำว่ะ
<laughs>
นี่ไงดาว
โอ้โห โอ้โหเข็นแตกอุ้ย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 โอ้โห อุ้ย
ไม่ตาย
อุ้ยเกือบตาย
ไม่ตายเฉยเลยผมควรดึงไปแน่เลย
อุ้ยเกือบตายแล้ว
ถ้าดึงโดนนะ กดที่สกิล
เฮ้ยเอ้า ลอกลอกลอกผมลอกผมลอกเมื่อกี้
ไม่นะผมก็ลบเหมือนกัน อุ้ยเยส
เอ้า
เฮ้ยผมรีบเปิดไปตายแน่เลย
อุ้ยไม่โดน
มีโดนปาดไปละ เก็บจะโดนลำ
อุ้ยปุ๊บอุ้ยเรียบร้อย
อุ้ย โดนลำ โอ้ ก็ยังตึงเหมือนเดิมนะ
<laughs> เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ใช่ตึงเหมือนเดิมแค่ไม่ได้บ่อยแค่นั้นเอง
อ่ะเดี๋ยว อ๋ออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นอ่ามารีนนะตาตาท้ายของจริงละ
โอเคโอเค
เออรู้สึกว่าบัฟบัฟมันไอ้นี่ไป
ได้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  ไปเลย go go
ครับ
โอ้โอ้ โอ้ติดไฟ ทุกคน
โอ้โห
อืมมี มีวีนะ
โอ้โห อุ้ยป่าพลาดแต่โดนโดนนิดเดียวเอง <laughs> โดนเข้าไปแปดร้อยเมื่อกี้
เฮ้ยคุณหาย คุณระเบิดบึ้บเลย ของจริงไม่เคยได้ติดไฟ
อุ้ยอุ้ยโดน
เฮ้ยตาย
อู้
ครับ
โอเค
เคน
อ่ะอันนี้ใช้ buff มารีนสู้
เปิดเคนตอนโดนคาวุชะพอดีเลย
เอออันนี้ลดลด buff ลงมานิดครึ่งหนึ่งเออประมาณครึ่งหนึ่งได้
หลังจากโหเกือบตายไม่มี skill วีไม่มี skill สองแล้ว
โอเคอ่ะก็สี่ต่อหนึ่งใช่ไหมสี่ต่อหนึ่งครับผม
ใช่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 
โอเคครับโอเคผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับนะคือไอตาแรกแบบผมผมแบบโลกจัดนะเว้ยคุณชายเห็นว่าตาแบบไอตาแรกอะผมโลกไงเออ
แต่ตอนแรกผมก็โลกแต่ว่าไม่คิดว่า
เออ
skill มันจะโดนไง
เพราะแบบผมปกติผมอะไม่ไม่เคยสู้ผลเลิฟเลยไม่เคยแบบเอ่อรับมือผลเลิฟมาก่อนเลยก็เลยแบบเออยังไม่ค่อยรู้ว่า
มันออกมันมันแก้ทางไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันคิดวิธีออกไม่ได้
เออไม่ไม่ผมเลยแบบไม่รู้ไงว่าแบบมันเออมันแก้ยังไงวะอะไรเงี้ยแบบพอแบบสู้ไปเออรอบสอง รอบสามไม่เออมันเริ่มมันเริ่มแบบเริ่มเข้าใจวิธีการหลบแล้วเออผมก็แบบเออเริ่มหลบได้แล้วว่ามันต้องหลบอย่างนี้นะอะไรเงี้ยว่าแบบปกติผมไม่เคยสู้เลยไอ้ผลเลิฟเนี่ยก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมนะก็ชอบไงไปฝากติดตามช่องคุณชาเขียวด้วยนะครับชื่อช่องคุณชาเขียวว่าอะไรครับผมใน TikTok
ก็ช่องชื่อว่าชาเขียวตบเด็ก บี เอฟ นะครับผมเป็นรูปปูแม็กนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าแบบขอให้แบบไปตบคนดังๆอะไรเงี้ยนะครับก็ไปแท็กเขาเยอะๆนะครับผมจะได้ตบนะครับผมเหมือน Shiro Kung นะครับ
อ๋อโอเคครับผมเออแต่เราเราเราฆ่าฆ่าผมได้ไปตัวหนึ่งเนี่ยเออแต่ว่าแบบ ก็
ใช่จะอยู่ใน TikTok แน่นอนไม่ต้องห่วง
ได้เลยเออก็เดี๋ยวจะลงเป็นคลิปเต็มให้นะครับผมนะอันนี้เป็นเป็นแบบคลิปเต็มเลยนะก็คือเนี่ย
ใช่ก็ใครที่อยากดู
ก็ถือว่า
พี พี ก็มาดูคลิปนี้เลย
ใช่ก็
นะครับเพราะว่าผมไม่อัดพื้นที่เต็ม
ก็คุณคุณชาเขียวก็นะครับแล้วก็ถือว่าเก็บประสบการณ์ไว้นะอันนี้ถือว่าแพ้ผมเนี่ย <laughs> สี่หนึ่งเนี่ยนะครับผมโอเค
ใช่ครับผมแพ้มาสองคนแล้วตอนนี้
เออแพ้แพ้เจมเอ่ออันนี้แพ้เจมมี่ด้วยใช่ไหมเห็นคลิปล่าสุดเจมมี่อยู่
ใช่ครับใครจะมีมาสี่คนเลยไม่ออกเลยเก่งแบบเก่งแบบนิ้วแข็ง
เออใช่ต่อ ต่อไปต้องต้องซันคุงแล้วจังหวะนี้ต้อง san kung แล้ว
กันคงคนแท็กเยอะมากยังไม่ยังไม่อ่านแชทผมเลยพอๆกับโนเนมเลย
เออ ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยวต้องไปนี่เดี๋ยวต้องไปบอก
ต้อง
san kung ให้ เอ้ยแต่
ต้องบอกต้องบอกต้องบอกให้แล้ว
ใช่เอ้ยแต่ซัน san kung ไอ้แข่งนะ san kung เล่นเล่นของโกงนะเรามาเล่นไป <laughs> น่าจะยากอยู่ซัน
ไม่เป็นไรโอ้โหเดี๋ยวชาเขียวตบให้ดู
โอเคสู้ๆครับคุณชาเขียวครับผมเออซัน san kung ก็แบบเขาเล่นหมัดโกงดาบโกงไงเออมันแบบมันแข็งอยู่นะเราเขาไม่ได้แบบเล่นแบบหมัดซุปเหมือนผมอะไรประมาณนี้ไงมันก็เลยแบบเออกินยากอยู่
ครับผมขอบคุณมากครับ ได้ได้ผมรอตบครับผมรอเขาตบเขาอยู่เหมือนกัน
โอเคงั้นสู้ๆครับผมคุณชาเขียวครับผมขอบวันนี้ขอบคุณมากครับผมครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับบ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม